อ๋อเขาไปขึ้นมือ คุณใช้อีกคุณก็โดนยิงอีกอะแค่นั้นแหละ ผมบอกเลย ตามสบายฮะ ผมให้คุณเต็มที่ละ ตามสบายแฮคุณเลย ปิดแม่งต้องเปิดใหม่อีกแล้วกูเนี่ย กูเหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้เขามาแล้วอะ ต้องใช้สำเร็จเลยนะ จะเกิดอะไรขึ้นในกูอีกแล้วล่ะ เฮ้ยเบื่อในตัวเองแต่กูต้องปิดไลฟ์เร็วๆนี้แล้วล่ะ กูคงต้องลงไลฟ์เร็วๆนี้แล้วล่ะ กลับไปผมไม่ให้คุณอยู่หรอกนะ กูไม่ให้คุณอยู่ไม่ไม่ไม่ กูยืมอีกสามร้อยไป มันมีตัวใหญ่เปล่าวะ เช็คก็โอ้แม่งมีด้วยโอ้ชิตชิบหายแล้วกูจะเล่นยังไงดี ต้องเป็นว่าแค่ turn จั่วใช่ไหมในตัวกูเนี่ย turn จั่วใช่ไหม ก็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 โอเคถ้า turn จั่วได้มือดีก็ได้เลย โอ้ชิตสองพันเจ็ด Holy shit เอาละ main phase สอง end phase อ๋อไม่เปลี่ยนร่างด้วยโอเค กูจะว่าก็ turn จั่ว turn นี้ได้แหละนะ ว่าฉันจะได้อะไรนะ ได้โอ้ยชิต มือเน่าจัดๆเลย เอ้ยแม่งเอ้ยมือดีมันก็ดีมือเน่ามันก็เน่าเว้ย ตามสบายเลยพ่อหนุ่มเราเพิ่งยิงได้แค่พันเดียวเลยนายใช้เวทน้อยไปอ่ะ ใช้เวทเยอะๆหน่อยไม่ได้เหรอ ฉันน่าจะแพ้แล้วล่ะ เหนื่อยใจว่ะเหนื่อยใจกับการเล่นเกมที่เพลงเลย <laughs> มันใช่อีกแล้ว <laughs> มันใช่อีกแล้ว แล้ว target ไปไหนอะ อันนี้เหรอ อ๋อ target ไปนี้เหรอ target ใบนี้เหรอ target ใบนี้เหรอ จะสวย ไปเลย การที่สั่งเก็บหายไม่ต้องเก็บ อ้าวมึงเก็บ อ้าฉันเล่นอะไรของฉันเนี่ย โอ้ยกูเลยเซ็งเพียก เกตมาจู ไม่มีมูสิบจุดสองมึงก็เท่านั้นละเกตมาจูมึงนี่ในตัวที่โง่ที่สุดเลยอะ ถ้าการสมมุติมึงมีให้กูเล่นอะมึงอย่าหาหาเลย กาจอกมาก ฟิวชั่นต่อกูว่ายังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละตัวใหญ่ด้วย ธรรมดาที่ไหนอะ มือกูก็ศูนย์ทุกอย่างศูนย์ศูนย์ ตัว เฮ้ยเน็ตฉันมันดีขนาดไหนกันเชียวนะ เฮ้ยว่ากระเทนจั่วอย่างงั้นเลย โอ้โห เย็ดเข้ได้ตัวไหนไม่ได้ได้ตัวนี้ด้วย ฉันจะเอาอะไรไปสู้กับเขา แค่นี้ฉันก็ตายห่าอยู่แล้ว เอล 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 กูเหนื่อยใจจังเลย โคตรเหนื่อยใจ เหนื่อยเกินไปด้วยกูเนี่ย นอร์มอนโอ้ยเย็บแม่ turn end เลย <laughs> กูตีไข่ไม่เข้า กู turn end เลย ตาสบาย เหลืออีกสามร้อย จะขุดใครอีกอะ โมท็อปสามอะ ไอ้เต้าน่ารัก เต้าน่ารักเกินไป ละ ฉันทำใจแล้วทุกคนเข้ามา เข้ามา ฉันทำใจแล้วเข้ามา ฉันไม่ไหวแล้วฉันตาย โอ้โหโดนปาล์มพลังด้วย ยิงไรไม่ทัน ถ้าโดนเสือใส่ตั้งแต่ห้าร้อยตั้งแต่เทิร์นแรกน่าจะตายอยู่อะแต่เราโดนใบอะ เซ็ง ทำไมถึงทำกับฉันได้แต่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  กี่โมงแล้วเนี่ย วันนี้น่าจะเป็นกระสอบทรายพอตัว ไม่เหลือหรอกวันนี้กระสอบทรายล้วนๆ กระสอบทรายล้วนๆเลยครับวันนี้ อะไรกัน นะอย่าบอกว่าไลฟ์สดกูเอาอีกแล้ว ไม่เอาอีกแล้วเหรอกูได้ลงไลฟ์เลยนะทีเนี้ย ถ้าไลฟ์สดกูเอาอีกแล้วกูลงไลฟ์เลยนะ กูจะไม่เอาแล้วนะ เฮ้ยเหนื่อยใจกับแต่ตัวเอง แต่ละอย่างกูทำกูเหนื่อยใจ เดี๋ยวตอนนี้พักนะฮะทุกคนฮะพอดีกูพอดีผมน่าจะไม่ทนแล้วฮะ ผมจะไม่ทน ฟัง ผมจะไม่ทน จะไม่ทน แล้วไม่ไง กูนอนเล่นเลยตอนนี้ไม่ต้องนั่งเล่นแล้วอะนอนเล่นเลย ตามสบายตีกูให้ตาย ตีกูให้ตายเลยตีกู เฮ้ไม่จริงแค่ไหนก็ใช้ก็ตายแล้ว อือเบรกเลยเอาขึ้นมืออย่างงั้นเหรอ โดดไปอีกฮะ อะไรวะ แรงกี้หลายๆเด้ ขอบคุณที่ได้มาเล่นเด็กกันนะครับขอบคุณครับทุกคนแยกย้ายกันไปนอนเจอกันพรุ่งนี้ เจี๊ย กูจะไปคุยเรื่องจริงๆจังๆแล้วแหละ เรื่องของตัวเอง ทีนหอยช่วยที่ใช้เด็กอะไรครับ เด็กเมื่อกี้เลยครับเด็กยิงไลท์ ยิงไลท์เลยแหละโอเคครับ ไม่ก็ดราก้อนเมดแหละแค่สองอย่าง งั้นก็เจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะพอดีผมยังไม่ทนกับเรื่องเน็ตอย่างพวกนี้อีกแล้วอันนะพอแล้ว ถ้าฉันเล่นไปมากกว่านี้ฉันจะหัวร้อนและฉันก็จะ ตูมตาม เจอกันพรุ่งนี้นะครับไม่ก็เจอในไลฟ์อ่าคนทูนอายะนะครับนะบ๊ายบาย